อยู่ด้วยกันก็รู้กันก็เห็นใจกัน
ถ้าตัวผมเอง ผมว่าผมไม่เลือกงานนะ
สวัสดีครับทุกๆคนครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง Line Thai Channel นะครับกับผมนายอ้อนหัวใจดินนะครับ ก็ในแบบฉบับพล talk ครับคราวนี้เป็นพล talk Production นะครับที่ผมมีเรื่องราวจะมาบอกเล่า 90 อีกแล้วครับในเรื่องของการผลิตสื่อการถ่ายวีดีโอและก็การถ่ายภาพนิ่งนะครับ วันนี้ จะเป็นเรื่องในการผลิตสื่อครับ ก็เป็นเรื่องของการทำคอนเทนต์ หรือทำรายการลงทาง YouTube นะครับ องค์ประกอบในการทำรายการหรือเรียกว่าการทำคอนเทนต์นะครับมันก็จะมีเรื่องของ เนื้อเรื่องใช่ไหมครับเนื้อเรื่องคือการนำเสนอการถ่ายทำการตัดต่อออกมาเป็นคลิปนะครับ1คลิปที่ทำให้ทุกคนดู มากมายที่อยู่ใน YouTube ทุกวันนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ว่ามีอย่างหนึ่งในการทำ คอนเทนต์นะครับ ถ้าเป็นคอนเทนต์หรือว่ารูปแบบรายการที่ นั่งพูดคุยสนทนากันก็ไม่แปลกเท่าไหร่ก็สามารถถ่ายแล้วก็พูดคุยสนทนากันได้เลยมีอย่างหนึ่งนะครับที่ทางคอนเทนต์และหลายคอนเทนต์ที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับเพราะว่าคอนเทนต์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น vlogger นะครับก็จะเป็นนำเที่ยวแล้วก็จะมีคนที่ถ่ายเองนะคนที่นำเสนอเองก็จะมีคนนำเที่ยวแล้วก็พูดบรรยายไปด้วยหรือจะเป็นการถ่ายภาพแล้วก็มาบรรยายในทีหลังนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบการนำเสนอ ที่เราเห็นกันเยอะๆนะครับมีสิ่งหนึ่งที่ผมจะพูดถึงในการทำคอนเทนต์ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยทำก็ได้นะครับนั่นคือการถ่ายสัมภาษณ์แบบ Off scene ครับ ในรูปแบบ การนำเสนอหรือว่ารูปแบบรายการแต่ละชนิดนะครับที่เรียกว่าถ้าเกิดเป็นรายการสัมภาษณ์เนี่ยถ้าจะเอาให้ง่ายเลยก็คือเราเอาไมค์ไปติดสักคนสัมภาษณ์แล้วก็เราก็นั่งสัมภาษณ์ร่วมเฟรมกันอยู่ด้วยกัน ในเฟรมนั้นเลยนะครับที่เราถ่ายก็คือจะมี2คนหรือที่ในภาษาเทคนิคก็เรียกว่า two shot นี่แหละครับจะเป็นถ่าย2คนก็จะมีตัวเราซึ่งเป็นเปรียบเสมือนพิธีกรแล้วก็ตัวคนถูกสัมภาษณ์ที่จะนั่งคู่กับเรายังไงก็ได้นะครับจะนั่งยังไงก็ได้ให้พูดคุยและเราก็เก็บภาพทั้ง2คนก็เรียกว่า two shot นะครับแต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ประเภทของการสัมภาษณ์ถ้า จะเป็นในเชิง สารคดีนะครับที่เราจะเห็นการสัมภาษณ์ประเภทนี้บ่อยๆก็คือเป็นการสัมภาษณ์บุคคลโดยที่จะไม่มีคน นั่งถาม อยู่ในเฟรมด้วย นี่คือเรียกว่าการสัมภาษณ์แบบ off scene นะครับที่ผมเกริ่นเอาไว้นะครับก็คือการสัมภาษณ์เป็นบุคคลคนนั้นเลยโดยที่เขาจะมีคำตอบออกมาแล้วเราก็ไปตัดต่อเอาเฉพาะคำตอบมาตอบหรือว่าคำอธิบายที่เขาพูดถึงนั้นมาเป็นเนื้อเรื่องประกอบ โดยเนื้อหาส่วนใหญ่หรือว่าคอนเทนต์ส่วนใหญ่ที่เป็นแนวนี้นะครับก็จะมีเรื่องราวที่จะเป็นบทบรรยายมาก่อนนะครับก็จะเป็นภาพประกอบบทบรรยายตามเนื้อเรื่องอย่างถ้าเราเสนอเนื้อเรื่องในเรื่องของกล้วยไม้อย่างนี้นะครับก็จะเป็นบทบรรยายของกล้วยไม้ชนิดนั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แล้วทีนี้ก็จะมีการสัมภาษณ์มาคั่นถ้าสมมติถึงว่าที่มาที่ไปของกล้วยไม้ชนิดนี้มาจากที่ไหน แล้วก็จะตัดไปแล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญหรือผู้สันทัดกรณีในเรื่องกล้วยไม้มาตอบก็จะมีการเปิดหน้าสัมภาษณ์นะครับก็เป็นหน้าเขาโผล่ออกมาที่หน้าจอจะวางตำแหน่งส่วนใหญ่เนี่ยจะวางอยู่ในตำแหน่งมุมใดฝั่งไหนฝั่งหนึ่งของจอนะครับของจอกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ หรือขวามือก็ได้นะครับแล้วก็ให้เอียงหน้า จัดมุมเขาเอียงไป 45 องศาประมาณนั้นนะครับอย่างถ้าเกิดผมนั่งอย่างเงี้ยผมอยู่ มุมทางนี้ของจอใช่ไหมครับถ้าเกิดผมจะไม่มองที่เลนไม่มองที่กล้อง ผมก็จะไม่ได้มองหน้าตรงนะครับผมก็จะหันเฉียงหน่อย ก็จะเฉียงนิดหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ครับก็เหมือนแบบเนี่ยมองไปอย่างนี้สักนิดหนึ่งแล้วก็ เหมือนกับพูดคุยอยู่กับใครสักคนหนึ่ง ที่จะเป็นคนถาม อันนี้คือการทำงานที่แบบเป็น pattern ที่เขาทำในสมัยก่อนๆนู้นนะครับที่เป็น pattern ที่แบบที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับแต่ก็ยังมีอีก pattern หนึ่งหรือ อีกแบบหนึ่งก็คือการถ่ายตรงๆเลยก็ได้ครับตรงๆดื้อๆเลยจะใช้ในสปอตโฆษณานะครับเป็นสปอตโฆษณาสักอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะพูดถึงให้มาพูดถึงเรื่องอะไรก็จะคัดเอา คำตอบนั้นๆมานำเสนอเท่านั้นเองนะครับ โดย การสัมภาษณ์แบบ off scene นี่ก็คือให้ผู้สัมภาษณ์เนี่ยอยู่นอกเฟรมครับคืออยู่หลังกล้องหรืออยู่ข้างๆกล้องก็ได้ไม่ให้เห็นอยู่ในเฟรมที่ มีจับคนถูกสัมภาษณ์อยู่นะครับ โดยจะยิงคำถามมาจากนอกเฟรมหรือข้างหลังกล้องนั่นเองแล้วเวลามาตัดต่อเนี่ยก็คัดคำถามทิ้งไปเอาเฉพาะคำตอบที่คนถูกสัมภาษณ์ได้ ตอบมา หรือเป็นคำพูดที่ เขาตอบมาจากประโยคคำถามประโยคชี้นำนั่นเองครับอันนี้คือสัมภาษณ์แบบ off scene นะครับก็จะใช้ทั้งในสารคดี งานสปอตโฆษณาเป็นหรือเป็นไวรัลอะไรก็ได้นะครับที่ผมมีตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะครับก็อันนี้คือตัวอย่างแบบ off scene ครับ 5 4 3 2ว่าการเป็นช่างภาพที่ดีในมุมมองความคิดของพี่ เป็นยังไงครับ
ช่างภาพที่ดีนะครับก็ หนึ่งทำตัวตามสบายตามธรรมชาติก่อนเป็นกลางนะเป็นกลางก่อนทำตัวให้เป็นกลาง แล้วก็ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เราจะใช้คือรู้จักมันก่อน รู้จักว่า มันจะต้องตั้งค่าอย่างไรอะไรยังไง แล้วก็เวลาออกไปถ่ายภาพเนี่ย
4 3 2แล้วถ่ายรูปมาแล้วกี่ปี
จริงๆเอาที่จริงๆเลยแบบ เป็นอยากจะถ่ายเป็นอาชีพเลยก็ตั้งแต่ปี55นะครับก็ประมาณ8ปี เห็นจะได้ครับคือตั้งใจแบบถ่ายศึกษา ซื้อหนังสืออ่านบ้างศึกษาทุกอย่าง อย่างบ้าคลั่งก็ได้นะครับถ่ายทุกวันกดชัตเตอร์ทุกวันก็ประมาณ8ปีครับ
นี่แหละครับก็ไม่ยากนะครับการสัมภาษณ์แบบ off scene การถ่ายแบบ off scene ก็คือเพียงต้องการให้ เอาแค่ช็อตของคนตอบมาตัดต่อใส่ร้อยเรียงกับเรื่องราวที่เรานำเสนอไปคั่นเป็นช่วงๆเข้าไปนะครับก็จะมีคำตอบออกมาจากคนที่เราถูกสัมภาษณ์กับเนื้อเรื่องนั้นตั้งแต่ นำเสนอไม่รู้ล่ะแล้วว่าเราจะไปวางใส่ตรงไหนก็คือเราสัมภาษณ์แบบ off scene ถ่ายสัมภาษณ์ off scene มาเพื่อให้มาใช้ในงานที่เราทำนั่นเองนะครับไม่ยากครับทีนี้ในการถ่ายในการสัมภาษณ์คือพอเราถามไปแล้วเนี่ยถ้าอยากจะให้การปฏิปต่อใน ของคำตอบกับคำถามที่มันเหมือนกันหรือใกล้เคียงกันก็ให้ผู้ที่ถูกถามเนี่ยทวนคำถามด้วยก่อนที่จะตอบอย่างสมมุติว่า มีคนถามผมอยู่ข้างนอก นอกกล้องหลังกล้องเนี่ยถามว่าคิดว่าการถ่ายภาพของตัวเองเป็นยังไง พอเขาถามจบเราก็จะเว้นต้องบอกให้คนที่ถูกสัมภาษณ์เนี่ย ฟังคำถามจบแล้วอย่าเพิ่งสวนคำตอบให้จบแล้วก็เว้นสัก 2-3 วิแล้วค่อยถึงตอบนะครับก็อย่างเงี้ยผมถามถ้าเกิดมีคนถามจบว่า คิดว่าการถ่ายภาพของตัวเองเป็นยังไงนะครับผมก็จะฟังสักแป๊บหนึ่งแล้วผมก็จะตอบว่าคิดว่าการถ่ายภาพของตัวเองเป็นยังไงก็ คิดว่ามันยังไม่ดีเท่าที่ควรก็ยังต้องฝึกฝนต่อไปในอนาคตผมคิดว่าผมคงจะถ่ายได้ดีขึ้นมากกว่านี้อันนี้แหละครับก็คือจะเป็นการให้ทวนคำถามนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องไกด์กับผู้ถูกสัมภาษณ์ก่อนไกด์บอกว่าเดี๋ยวจะถามคำถามแบบนี้นะ ถ้าเป็นงานในเป็นทางการหรือว่าเป็นทั่วๆไปก็จะมีการส่งประเด็นคำถามไปให้รู้ก่อนนะครับเพื่อเขาจะได้เตรียมคำตอบมาหรือถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเราจะถามสดๆเลยก็ได้แต่ต้องมีการไกด์ก่อน ไกด์บอกเรื่องราวกับเขาก่อนว่าจะถามแบบนี้แล้ว พี่รบกวนช่วยทวนคำถามก่อนที่จะตอบให้หน่อยคือทวนไม่ต้องเป๊ะๆทุกประโยคก็ได้เอาแค่ว่า คือว่าถ่ายรูปผมจะได้อะไรอะไรเงี้ยแล้วแต่เขาจะพูดแต่ก็ย้ำกับเขาว่าให้ทวนคำถามถ้า สมมุติว่าพอตอนถ่ายจริงแล้วเนี่ยเขาไม่ทวนคำถามให้เราเนี่ยถ้ามันสามารถปล่อยผ่านได้โดยที่คำตอบนั้นโอเคพอรับได้แหละ สามารถเอาไปทำ edit ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้า เราต้องการหรือซีเรียสจริงๆเนี่ยก็คือสั่ง take ครับสั่ง take เลยแล้วก็ขอใหม่อีกทีหนึ่งก็ถามไปเรื่อยๆแต่เป็นชาวบ้านก็จะลำบากนิดนึงแต่ถ้าเป็นนักวิชาการเป็นนักปราชญ์หรือเป็นวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิหรือเป็นผู้ที่ มีวุฒิภาวะหน่อยเขาพอจะเข้าใจเขาก็จะทำได้ไม่ยากนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือก็หา location ในการถ่าย off scene เนี่ย หา location ให้เขานั่งนะครับหรือยืน ก็ดู background ให้อย่ารกนักนะครับก็หาสถานที่ต้องเซตเลยครับเป็นสถานที่ถ้าในเป็นออฟฟิศก็เซตมุมใดมุมหนึ่งเอาไฟลงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็น outdoor ก็ดูใน background ที่ทำละลายหลังได้เลยเพราะว่าเราจะเน้นส่วนใหญ่ก็จะเอาประมาณครึ่งตัวนะครับประมาณครึ่งตัวนี้ก็เต็มหรือว่าลงไปไม่ค่อยจะต่ำกว่าเอวเท่าไหร่ครับครึ่งตัวแล้วก็เปลี่ยนเป็น ประมาณหัวไหล่นะครับก็จะมีอยู่ 2-3 ช็อตในการถ่าย off scene นี่คือไม่ใช่ว่าตั้งไว้เฟรมเดียวขนาดเดียวแล้วยิงลากยาวคำถามมี10คำถามก็อยู่ในแบบเฟรมเดียวขนาดเดียวอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ วิธีการถ่าย สัมภาษณ์ off scene เนี่ย ต้องเปลี่ยนขนาดภาพด้วยครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาเอาไปตัดต่อแล้วเนี่ยหากประเด็นคำถามมันเป็นคำถามต่อเนื่องที่จะมาต้องต่อช็อตกันเนี่ย มันจะได้ไม่ jump cut นะครับเขาเรียกว่าไม่ jump cut หรือ jump shot ที่เรียกกันไม่ว่าในอยู่ในเฟรมเดียวแล้วมันจะพอมาต่อเนื่องเนี่ยมันจะขนาดเดียวกันแล้วมันจะดูแล้วมันจะกระตุกกึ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 กอะไรเงี้ย ก็ถ้าเราเปลี่ยนขนาดตัวแรกเราถาม ต้องบอกกับช่างภาพด้วยนะครับช่างภาพที่ถ่ายเนี่ยก็ต้องรู้ด้วยว่าถามไปหนึ่งคำถามเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนขนาดเราก็ใช้เลนส์ที่มันมีหมุนซูมได้นะครับถ้าเกิดเป็นใช้เลนส์ fix เนี่ยมันต้องขยับเข้าขยับออกจะลำบากนะครับก็ต้องใช้เลนส์ที่มันมีหมุนเปลี่ยนขนาดภาพได้ที่มี f กว้างๆเพื่อจะละลายหลังได้อันนี้ต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะครับหรือถ้า F ละลายหลังไม่ดีก็ใช้เป็นเลนส์ซูม tele ก็ได้นะครับ แต่ช่างภาพอยู่ไกลหน่อย ก็ใช้ดึงซูมเพื่อจะเก็บแคบ หัวไหล่แล้วก็ขยายมากว้างเป็นขนาดเปลี่ยนขนาดได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่จะทำให้การถ่าย off scene สัมภาษณ์แบบ off scene เนี่ย สมบูรณ์นะครับ ก็เปลี่ยนขนาดภาพเวลาไปตัดต่อแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่ได้มีอยู่ขนาดเดียว มันจะทำให้เห็นเป็นหลายๆ ขนาดภาพ แคบบ้างกว้างบ้าง กลางบ้างอะไรพวกนี้ครับจะแคบที่เฉพาะหน้าเลยก็ได้นะครับ ก็ดูความเหมาะสมของภาพเอาละครับ แล้วก็เวลาไปตัดต่อเขาก็จะซอยตรงคำถามทิ้งอยู่แล้วนะครับว่า นับ 5 4 3 2 record นี่ก็ record ไปพร้อมกับคำถามที่ยิงมาจากข้างหลัง หรือว่านอกเฟรมนั่นเองนะครับ เอาละครับนี่คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับในการทำคลิปวิดีโอที่เป็นเรื่องเป็นราวนะครับเดี๋ยวผมก็จะมี การทำแบบเป็นเรื่องมาให้ทุกๆคนได้ รับรู้อีกนะครับว่าการสร้างเรื่องให้เป็นเรื่องเนี่ยจะต้องทำยังไงสำหรับนักผลิตคอนเทนต์นะครับไม่ใช่แต่เฉพาะการถ่ายนะครับการสร้างเรื่องให้เป็นเรื่องเนี่ย มันต้องมีองค์ประกอบในการปฏิบัตินะครับ Pre Pro Post 3 อย่าง Pre Production Production Post Production เป็นองค์ประกอบในการสร้างเรื่องราวต่างๆนะครับเอาละครับสำหรับการถ่าย Off Scene ที่พูดกันในวันนี้ก็หมดลงเพียงเท่านี้แล้วครับสำหรับผมนายอ้อนหัวใจดินก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามในช่องลายไทย Channel แล้วก็ตามรายการอื่นๆนะครับช่วงนี้อาจจะไม่มีรายการอื่นให้ดูมากนักนะครับลายไทยก็ออกไปถ่ายไม่ได้นะครับไปไหนไปกันก็ออกไปถ่ายไม่ได้Photo Talk นี่ก็ยังไม่ได้ออกไปสัมภาษณ์ใครนะครับก็รอให้สถานการณ์โควิดมันซาลงและอยู่กับคงที่ก่อนนะถึงจะออกไปไหนได้นะครับตอนนี้ก็นั่งดูหน้าผมไปก่อนนะครับเอาละครับกับผมนายอ้อนหัวใจดินอันนี้ก็ขอฝากอีกอย่างหนึ่งฝากกดไลค์ครับ กดติดตามครับกดติดตามคือกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากแชร์ด้วยถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับยังไงก็ขอบคุณที่ดูมาจนจบสำหรับนายอ้อนหัวใจดินกับผม และรายการพล talk ฉบับ production แล้วก็ช่องลายไทย Channel ครั้งนี้ก็ไปก่อนแล้วครับขอบคุณครับขอให้คุณพระคุ้มครองสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนครับสวัสดีครับ